I wish that things get better sometime. Wishing that you were my
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พ่อบ้านบ้าคอนโดวันนี้ผมกับคุณนายเราสองคนอยู่ที่ย่านใจกลางเมืองอย่างอโศกนะครับโดยเราจะพาทุกท่านมาชมสำนักงานขายของโครงการคอนโดมิเนียมใหม่ล่าสุดในย่านนี้เลยกับโครงการ Cloud Residences Sukhumvit ยี่สิบสาม จาก RISLAND ครับ
แค่ชื่อโครงการนะคะ คุณนายก็สัมผัสได้เลยค่ะถึงความสูงโดดเด่นของตัวอาคาร ที่สูงแบบทะลุเมฆไปเลยทีเดียวค่ะ โครงการ Cloud Residences สุขุมวิท ยี่สิบสาม ตั้งอยู่ในซอยสุขุมวิท ยี่สิบสาม โดดเด่นด้วยตัวอาคารที่สูงเพรียว และยังมาพร้อมกับความสูงกว่า สองร้อย เมตรเลยนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นอาคารที่สูงที่สุดในย่านสุขุมวิท ยี่สิบสาม นี้เลยค่ะ
บนพื้นที่เกือบสองไร่นี้นะครับจะเป็นที่ตั้งของอาคารที่สูงถึง สี่สิบสาม ชั้นด้วยกันแต่เห็นสูงๆแบบนี้เนี่ยยูนิตพักอาศัยมีไม่เยอะนะครับโดยจะมีจำนวนยูนิตพักอาศัยแบบส่วนตัวเลยที่ สามร้อยเจ็ดสิบสอง ยูนิตเท่านั้นครับ
โดยมีจำนวนยูนิตต่อชั้นปกติที่ สิบสี่ ยูนิต และ สี่ ยูนิตต่อชั้นบนชั้นสูงค่ะ private มากจริงๆเลยนะคะคุณพ่อบ้าน พร้อมกับที่จอดรถแบบ auto parking ที่โครงการให้มามากถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
และไฮไลท์ของที่นี่นะครับก็คือส่วนกลางที่โครงการจัดเต็มมาถึง สาม ชั้นแบบ Triple Floating Facility กันเลยครับโดยจะอยู่ที่ชั้น ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า และ สามสิบ นะครับโดยส่วนกลางเนี่ยจะถูกดีไซน์ออกมาเป็นชั้นลอยให้บรรยากาศเหมือนกับส่วนกลางลอยฟ้ากันเลยครับ
ให้ลูกบ้านได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศวิวเมืองรอบทิศถึง สองร้อยเจ็ดสิบ องศา ที่ความสูงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรจากระดับพื้นดินเลยค่ะ เอ๊ะ คุณพ่อบ้านคะคุณนายมองเห็นโมเดลไม่ค่อยชัดเลยค่ะ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวคุณนายจะขอซูมโมเดลให้ทุกคนได้เห็นกันแบบชัดๆ ใกล้ๆมากกว่านี้อีกค่ะ สาม สอง หนึ่ง ปิ้ง มาแล้วค่ะ โมเดลแบบซูมซูม ส่วนกลางของที่นี่นะคะ จะสามารถเชื่อมต่อกันหมดได้ทั้ง สาม ชั้นเลยค่ะ เริ่มกันที่ชั้น ยี่สิบแปด นะคะ ซึ่งจะเป็นโซนของสระว่ายน้ำ Infinity Edge Lap Pool สระว่ายน้ำรูปตัว U ที่ให้ความยาวมากว่า ยี่สิบ เมตรเลยค่ะ
ภายในสระนะครับก็จะมีหลากหลายโซนเลยทั้ง Bubble Area Sunbed Area รวมถึงจากุซี่แล้วก็สระเด็กนะครับผมและโดยรอบก็ยังมีทั้งที่นั่งที่นอนเล่นพร้อมสวนสวยๆอีกหลากหลายมุมเลยครับ และเมื่อขึ้นมาที่ชั้น ยี่สิบเก้า นะครับเราจะพบกับฟิตเนสขนาดใหญ่บนพื้นที่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรมาพร้อมกับเครื่องเล่นที่ทันสมัยและครบครันนะครับผมโดยโครงการเนี่ยใช้ผนังเป็นกระจกรอบด้านเลยให้เราตะลึงกับวิวสุดอลังการของย่านอโศกแถมยังให้ห้องโยคะมาด้วยนะครับ
และต่อเนื่องในชั้นนี้นะคะ ยังมี Sky Lounge Co-working Space ให้ลูกบ้านได้มานั่งพักผ่อน นั่งทำงาน อ่านหนังสือ พร้อมกับชมวิวบนมุมสูงของย่านสุขุมวิท ยี่สิบสาม นี้ได้ด้วยค่ะ
และถ้าใครอยากได้บรรยากาศแบบ Open Air นะครับ ผมแนะนำให้ขึ้นมาที่ชั้น สามสิบ เลย ที่ชั้นนี้จะมีสวนลอยฟ้า Roof Bar Dining and Barbecue Area ตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าเหมาะกับการปาร์ตี้มากๆเลยครับ
หรือถ้าอยากจะสัมผัสจุดสูงสุดของย่านนี้นะคะ คุณนายขอแนะนำให้ขึ้นมาที่ Sky Deck บน Rooftop ของอาคารเลยค่ะ รับรองเลย ลูกบ้านจะต้องตะลึงในความอลังการของวิวเมืองแบบ สามร้อยหกสิบ องศาแน่นอนค่ะ นอกจากสวนสวยๆบนอาคารแล้วนะคะ ที่ชั้นหนึ่งก็ยังมีสวนสวยๆคอยต้อนรับลูกบ้าน ตั้งแต่หน้าโครงการกันเลยค่ะ ดูร่มรื่นจริงๆเลยนะคะ คุณพ่อบ้าน
และล็อบบี้ต้อนรับของที่นี่นะครับ ก็ออกแบบได้อย่างหรูหรา สวยงาม ดูโอ่โถงด้วยความสูงแบบ double volume กันไปเลยครับผม ห้องพักอาศัยที่นี่จะเริ่มต้นตั้งแต่ชั้น ห้า เป็นต้นไปนะครับ โดยจะมีทั้งห้อง simplex เพดานสูงปกติ และห้อง double space เพดานสูงโปร่งถึง สี่จุดห้า เมตรกันเลยครับ
พร้อมด้วยกระจกเต็มบานแบบ Full Height และแบบเข้ามุม Bay Window ค่ะ จะสวยงามขนาดไหนนั้น ตามเราสองคนมาชมพร้อมกันเลยค่ะ
ห้องตัวอย่างแรกที่จะพามาชมวันนี้นะครับ คือห้องแบบ one bedroom ขนาด ยี่สิบเก้าจุดเก้า ตารางเมตรครับ
Layout ของห้องที่นี่นะคะ ดูแปลกใหม่แล้วก็ดูลงตัวสุดๆเลยค่ะ ถ้าปกติห้องทั่วไปเนี่ย เวลาเราเดินเข้ามาเราก็จะเจอกับโซน living เลยใช่ไหมคะ แต่สำหรับห้อง type นี้นะคะ พอเราเดินเข้ามาเนี่ย เราก็จะเจอกับโซน foyer ก่อนเป็นอันดับแรกเลยค่ะ ซึ่งเป็นโซนที่ให้เราเนี่ยได้เบรกอารมณ์ เบรกความรู้สึก เพื่อที่จะไปตามโซนต่างๆในห้องที่ถูกจัดไว้อย่างลงตัวค่ะ
สำหรับโถง foyer ตรงนี้นะครับ เราสามารถประยุกต์วางตู้โต๊ะอเนกประสงค์ได้ และติดกระจกสักหน่อย เพื่อใช้ในการเช็คความเรียบร้อยของตัวเองก่อนออกจากห้องได้ด้วยครับ
โครงการจะให้เฟอร์นิเจอร์มาแบบ fully fitted ค่ะ อย่างด้านนี้นะคะก็จะเป็นตู้เก็บของอเนกประสงค์ค่ะ คุณพ่อบ้านดูสิคะ เก็บของได้เยอะแยะเลย เก็บรองเท้าได้หลายคู่ด้วยค่ะสำหรับครัวห้องนี้นะคะจะเป็นครัวเปิดค่ะ โครงการเตรียมชุดเคาน์เตอร์ครัวรูปตัว L top หินแกรนิตมาให้เรานะคะ ชั้นตู้ลอยค่ะ ก็สามารถจุของได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ hob hood และก็ไมโครเวฟนะคะ จะเป็นของแบรนด์หรูชั้นนำอย่าง GORENJE ค่ะ ซึ่งโครงการนะคะก็ได้ทำ built-in เตาอบไมโครเวฟมาให้เราแบบติดผนังเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับผมและด้านนี้นะครับ เพื่อเพิ่มความหรูหราขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ ตู้เย็น
ตู้เย็น ตู้เย็น ตู้เย็นอยู่ไหนคะคุณพ่อบ้าน
นี่เลยคุณนายเขามีการ built-in ให้เรียบร้อยเลยครับ
ว้าว คุณพ่อบ้าน
เป็นตู้เย็น built-in แบบแนบเนียนเลยนะครับ ของแบรนด์ GORENJE เช่นเดียวกันครับ ช่องปกตินี้คุณนายก็แช่น้ำแช่ไวน์ได้เลยนะ ส่วนช่องด้านล่างก็เป็นช่อง freeze นั่นเองครับผม
โอ้ my gosh คุณพ่อบ้าน High Quality มาก ๆ เลยค่ะ
และต่อไปนี้นะครับ คุณนายหมดกังวลเรื่องการซักผ้าตากผ้าไปได้เลย เพราะโครงการเขาให้เจ้าเครื่อง Wash and Dry ตัวนี้มาด้วยครับ
โอ้โห คุณพ่อบ้านขาจากแบรนด์ Bosch ด้วยค่ะ
เป็นทั้งเครื่องซักและเครื่องอบในตัวเลยนะครับ สะดวกสบายกับแม่บ้านพ่อบ้านมากเลยครับ
และยังไม่พอนะคะ Backsplash กับพื้นของโซนนี้นะคะ จะเป็นแบบกระเบื้องเพื่อให้ง่ายต่อการทำความสะอาดด้วยค่ะ
ต่อเนื่องมาที่โซน living เลยนะครับ คุณนายเราจะสังเกตเห็นว่าห้องนี้เนี่ยมีความสูงโปร่งแล้วก็ดูโล่งมากเลยครับ เพราะโครงการให้ความสูงจากพื้นถึงฝ้ามาถึง สองจุดแปด เมตรกันเลยนะครับ และที่ด้านนี้ก็เป็นช่องแสงขนาดใหญ่ ความสูงเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะเป็น full height เลยนะครับ ตรงช่องแสงนี้คือทำหน้าที่เป็นประตูเพื่อให้เราสามารถเปิดออกไปรับลมชมวิวที่ระเบียงได้เลยนะครับ แถมกันตกก็ยังเป็นแบบกระจกใสด้วย เป็นการเปิดวิวหรือมุมมองได้กว้างมากกว่าที่เคยด้วยครับ
และระหว่างโซนครัวกับโซน living นะคะ คุณนายก็จะหาชุดโต๊ะรับประทานอาหารแบบสองที่นั่งมาวางตรงนี้ค่ะ ก็ดูเหมาะสมลงตัวกับพื้นที่มากเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ หาโซฟาสักสองที่นั่งมาวางก็กำลังดี ด้านนี้นะคะ วางชั้นวางทีวี ติดทีวีสัก สี่สิบถึงห้าสิบ นิ้ว ก็เลิศมากๆเลยค่ะ สำหรับห้องนอนของห้องนี้นะคะ ดูลงตัวมีพื้นที่กว้างจริงๆเลยค่ะ เราสามารถวางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุตได้อย่างสบายๆเลยนะคะ โครงการก็จะเตรียม built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่มาให้เราค่ะ ซึ่งหน้าบานจะเป็นกระจกสีดำมาแบบสามหน้าบานเลยค่ะ พร้อมกับติดตั้งไฟในตัวให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นตู้อเนกประสงค์ค่ะ เหมาะกับสาวๆมากๆเลยค่ะ สามารถเก็บกระเป๋าเก็บของกระจุกกระจิกของคุณสาวๆได้เยอะแยะเลยค่ะ คุณนายชอบกระจกของห้องที่นี่มากเลยค่ะ เพราะเป็นแบบ full height ทำให้ห้องดูโล่งโปร่งสบายมากๆเลยนะคะ และยังมีกระจกแบบบานกระทุ้ง เอาไว้ให้เราเปิดรับลมระบายอากาศได้ด้วยค่ะ
สำหรับห้องน้ำนะครับก็มาแบบ Double Access นะสามารถเข้าได้จากทั้งทางห้องนอน และเข้าจากทางโถง foyer จากด้านหน้าห้องได้ด้วยนะครับและความพิเศษอีกอย่างหนึงเลยของที่นี่นะครับก็คือเรื่องของสุขภัณฑ์ โครงการจะเตรียมสุขภัณฑ์แบบ Washlet แบบอัตโนมัติเลยนะครับจากแบรนด์ TOTO มาให้เราครับผม
และอ่างล้างหน้ากับก๊อกน้ำนะคะ ก็จะมาจากแบรนด์โตโต้ค่ะ และที่สำคัญคือคุณนายชอบที่สุดเลยนะคะ ก็คือกระจกบานใหญ่แบบนี้เลยค่ะ เอาไว้ให้คุณนายแต่งตัวสวยๆเก๋ๆค่ะ
ตู้เก็บของใต้อ่างล้างหน้าก็มีนะครับ รวมถึงมีปลั๊กไฟให้คุณนายเสียบเครื่องเป่าผมเครื่องไดร์ผมได้ด้วย ส่วนด้านนี้ Rain Shower สุดหรูเลยจากแบรนด์ KOHLER นะครับ พร้อมกับช่องเก็บของไว้ใช้ในการวางเครื่องอาบน้ำเครื่องประทินผิวได้ และแน่นอนเลยว่ากระจกฉากกั้นอาบน้ำโครงการก็เตรียมมาให้เพื่อใช้ในการแยกส่วนเปียกส่วนแห้งได้อย่างชัดเจนเลยครับ
คุณผู้ชมคะลองสังเกตที่พื้นดูสิคะ ที่พื้นของโซน living แล้วก็โซนห้องนอนนะคะ จะเป็นพื้นไม้แบบ engineering wood ค่ะ ดูสวยงามอบอุ่นมากๆเลย อย่างกับเราอาศัยอยู่ที่บ้านเลยค่ะ
You can stare at the stars at night, at night. You can tell me anything you like.
ห้องตัวอย่างถัดมานะคะ ถือได้ว่าเป็น signature ของโครงการเลยค่ะ ซึ่งเป็นห้องแบบ Double Space ขนาด สี่สิบสาม ตารางเมตรค่ะ
ห้องแบบ Double Space นี้นะครับ จะให้ความสูงโปร่งจากพื้นถึงฝ้ามาถึง สี่จุดห้า เมตรเลยครับผม
โอ้โห สี่จุดห้า เมตรเลยเหรอคะคุณพ่อบ้าน
ใช่ครับ ดูโล่งโปร่งสบายสุดๆเลยนะครับ แถมพื้นที่ใช้สอยรวมทั้งหมดเนี่ยก็เยอะด้วยนะ รวมชั้นล่างและชั้นลอยเนี่ยจะมีมากกว่า เจ็ดสิบ ตารางเมตรเลยครับ
ว้าว ถัดมาที่มุมโปรดของคุณนายบ้างค่ะ ครัวห้องนี้นะคะจะเป็นแบบครัวเปิดค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องครัว โครงการก็จัดมาให้ครบเซตเหมือนเดิมค่ะ แถมตรงนี้นะคะยังมีพื้นที่กว้างมากๆเลยค่ะ สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ประมาณ สี่ถึงห้า ที่นั่งได้อย่างสบายๆเลยค่ะ เอาไว้ทานข้าวกันแบบครอบครัว อบอุ่นอบอุ่นเลยค่ะ
โซน living นี่คือที่สุดจริงๆเลยครับคุณนาย สูงโปร่งโล่งสบายอยู่สบายสุดๆเลยครับ
ยังกับเราอะอยู่คฤหาสน์เลยนะคะคุณพ่อบ้าน และดูกระจกบานใหญ่ตรงนี้สิคะ โครงการจัดมาให้แบบสะใจเลยค่ะ พร้อมกระจกเข้ามุมแบบ bay window ด้วย
ตรงนี้นะครับ จินตนาการไม่ออกเลยว่าถ้าเราอยู่ชั้นสูงๆนะ วิวจะสวยงามอลังการขนาดไหนนะเนี่ย
ก็ฟินไปเลยไงคะ
มาต่อที่ด้านนี้ครับ ก็จะเป็นโซนห้องน้ำที่มีฟังก์ชันการใช้งานครบครันเลยนะครับ สุขภัณฑ์ก็ได้แบบ washlet เช่นเคยครับ ส่วนมุมนี้จะเป็นมุม laundry นั่นเอง โครงการนะครับจะมีการให้เครื่องซักผ้าแบบ wash and dry มาให้เรานะครับผม สามารถซักและอบในตัวได้เลยครับ
และที่ชั้นล่างนี้นะคะ ก็จะมีห้องนอนอยู่ห้องหนึ่งค่ะ เราสามารถทำเป็นห้องนอนสำหรับบุตรหลาน หรือสำหรับแขกที่มาเยี่ยมก็ได้ค่ะ
Pulling at me with a foxy move.
ขึ้นมาที่ชั้นลอยนะครับ เราจะพบกับพื้นที่กว้างมากๆเลย บริเวณนี้ที่เราเจอก่อนเลยนะครับ ก็คือพื้นที่อเนกประสงค์นั่นเองครับ เราสามารถทำเป็นมุมนั่งดูหนังฟังเพลงได้อีกมุมหนึ่งเลยนะครับ หรือจะประยุกต์เป็นมุมแต่งตัวมุมทำงานก็ได้นะครับผม ส่วนบริเวณนี้โครงการจะมีกันตกแบบกระจกใสให้เรานะครับ ให้เราสามารถมองลงไปได้ถึงโซน living เลยนะครับผม และด้วยช่องแสงขนาดใหญ่นี้นะครับทำให้บริเวณนี้เนี่ยดูโล่งแล้วก็โปร่งมากๆเลยครับผม
คุณพ่อบ้านมาดูนี่แล้ว นี่เลยค่ะ Walk in closet คุณนายอยากได้จังเลยอะคุณพ่อบ้าน <laughs> ดูสิคะ มีที่เก็บเสื้อผ้าให้คุณนายเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็มีชั้นเก็บของให้คุณนายเอาไว้เก็บของใช้ส่วนตัว แล้วก็ชั้นวางของอเนกประสงค์อีกเพียบเลยค่ะ
ยังไม่พอเท่านั้นครับคุณนาย ด้านนี้เลย ตู้อเนกประสงค์บ้านนี้โครงการก็เตรียมไว้ให้ด้วยนะครับ เป็นตู้หน้าบานกระจกสีดำสวยงามอลังการสุดๆเลยนะ ให้เราสามารถเก็บของจุกจิก เก็บกระเป๋าเดินทาง เก็บของอเนกประสงค์ได้ทุกอย่างเลยครับ
และนี่เลยค่ะ มุมโปรดของคุณผู้หญิงค่ะ โครงการก็จะเตรียมชุดโต๊ะเครื่องแป้งมาให้เราด้วย เอาไว้เป็นมุมแต่งตัว แต่งหน้าสวยๆเก๋ๆของเราไงล่ะคะ
ฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะเป็นโซนห้องนอนอีกห้องหนึ่งที่เราสามารถวางเตียงขนาดใหญ่แบบ หก ฟุตได้สบายๆเลยครับ มีเนื้อที่เยอะเลยทีเดียวนะ พร้อมช่องแสงขนาดใหญ่ทำให้ห้องดูโปร่งดูโล่งดูอยู่สบายมากเลยครับผม
ห้อง Double Space ที่นี่น่าอยู่อบอุ่นมากๆเลยจริงๆค่ะ ไม่ต่างอะไรกับการที่เราอยู่บ้านหลังนึงเลยนะคะ
I can see you smile again, pulling at my world. You know I'm falling for your moonshot. Don't Night I'm dreaming of the way you're moving. Right from the start, the way that you smile. Oh, baby.
สำหรับห้องตัวอย่างสุดท้ายในวันนี้นะคะ เป็นห้องแบบ one bedroom plus ขนาด สี่สิบเอ็ดจุดสี่ ตารางเมตรค่ะ พื้นที่ห้องนี้นะคะมีขนาดกว้างมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นพื้นที่เชื่อมโยงกันตั้งแต่โซนครัวไปยังโซน living และก็พื้นที่อเนกประสงค์นะคะ ครัวห้องนี้จะเป็นครัวเปิดค่ะ จัดมาแบบรูปตัว L นะคะ ชุดครัวพร้อมตู้อเนกประสงค์ โครงการก็จัดมาให้ครบเซตเหมือนเดิมค่ะ ต่อเนื่องมายังโซน living เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ค่ะ เราสามารถทำเป็นที่กั้นเอาไว้เป็นห้องอเนกประสงค์เพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือจะทำเป็นมุม entertain เอาไว้สำหรับนั่งพักผ่อน หรือนั่งทานข้าวก็ได้เช่นกันค่ะ
สำหรับห้องนอนห้องนี้นะครับก็มีขนาดใหญ่มากเลยทีเดียวนะ เราสามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้แบบสบายๆเลยครับ วางตู้ข้างหัวเตียงสองฝั่งก็ยังมีเนื้อที่เหลือเฟือนะครับ และด้านหลังผมตรงนี้ก็คือช่องแสงขนาดใหญ่ เป็นประตูบานเลื่อนนะครับที่ทำหน้าที่เป็นช่องแสงให้ห้องนี้ดูโปร่งโล่งอยู่สบายมากๆ เปิดประตูบานช่องแสงนี้ออกไปก็สามารถออกไปรับลมชมวิวที่ระเบียงได้เลยครับผมสำหรับมุมนี้นะครับเราสามารถจัดวางชุดโต๊ะอเนกประสงค์ใช้ในการนั่งทำงานอ่านหนังสือได้เลยนะครับและเช่นเคย มุมนี้ครับ โครงการก็จัด built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ พร้อมหน้าบานที่สวยงามเตรียมรอไว้ให้แล้วนะครับ ห้องน้ำฟังก์ชันการใช้งานมาครบครันเช่นเคย และมาแบบ Double Access ด้วย สุขภัณฑ์แบบ Washlet โครงการก็เตรียมให้เรียบร้อยแล้วครับ
เสริมความปลอดภัยให้กับลูกบ้าน โดยโครงการจะจัด digital door lock มาให้กับทุกห้องค่ะ
และตรงนี้นะครับคุณนายเห็นไหมครับว่าเครื่องปรับอากาศเขาจะมาแบบ concealed type ด้วย เป็นแบบฝังฝ้าเพดานสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เหมือนกับโรงแรม ห้า ดาวเลยครับผม
ไม่ต้องพูดเยอะกับทำเลอโศกที่ถือว่าเป็นทำเลสุดยอดใจกลาง ซี บี ดี นี้เลยค่ะ แวดล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งห้างร้านระดับ World Class ออฟฟิศชั้นนำเกรด A รวมไปถึงสถาบันการศึกษาขนาดใหญ่อย่างมศว ด้วยค่ะ
และทำเลนี้นะครับก็คือจุดตัดสำคัญของรถไฟฟ้าถึง สอง สายด้วยกัน ระหว่าง บี ที เอส อโศก และ เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิทนะครับ โดยโครงการจะอยู่ห่างจากจุดขึ้นลง เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิทที่อยู่ใต้ตึกอินเตอร์เชนจ์เพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นครับ
จะเดินไปหาอะไรกิน หรือว่าจะเดินไปช้อปปิ้งก็ใกล้ๆเลยค่ะที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด หรือจากตรงนี้นะคะ นั่งรถไฟฟ้าไปเพียงแค่หนึ่งสถานี ก็ถึงสถานีพร้อมพงษ์แล้ว สามารถไปช็อปได้ที่ M District ค่ะ หรือจากตัวโครงการนะคะ จะนั่งรถไฟฟ้าไปเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้น ก็สามารถไปช้อปปิ้งได้ที่สยามพารากอนแล้วค่ะ
สเปคที่โครงการให้มานะครับกับทำเลอโศกสุขุมวิทแบบนี้ บอกเลยว่าหาได้ยากมากๆ ที่เราจะได้ความคุ้มค่าแบบนี้นะครับ โดยโครงการจะมาในราคาเริ่มต้นที่ ห้าจุดเก้าเก้า ล้านบาทสำหรับห้องแบบ one bedroom ครับ
ตอบโจทย์ทั้งการพักอาศัยอยู่เอง บนทำเลใจกลางเมืองที่สามารถเดินทางไปยังอโศก สุขุมวิท เพชรบุรี หรือจะเดินทางไปยังพร้อมพงษ์ก็สะดวกมากเลยค่ะ
รวมถึงน่าลงทุนปล่อยเช่าระยะยาวมากเลยนะครับ ด้วย absorption rate ที่สูงจากทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ และทำเลในย่านอโศกใจกลางเมืองแบบนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าผลตอบแทนทั้ง yield และ capital gain อยู่ในเรทที่ดีมากเลยทีเดียวครับ
วันนี้สำนักงานขายได้เปิดให้เข้าเยี่ยมชมแล้วนะคะ โดยจะเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นค่ะ
วันนี้นะครับเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ โอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อ ติดตามชมได้ที่เพจพ่อบ้านบ้าคอนโด หรือ YouTube Channel ก็ได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ